11 ข้อที่อยากแนะนำทำความเข้าใจกับกุหลาบว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เรียนรู้นิสัยของเขานะครับว่ากุหลาบเขาชอบอะไรแล้วก็ต้องการอะไรแบบไหนคลิปนี้มี 11 ข้อมาแนะนำให้เพื่อนที่รักกุหลาบปลูกกุหลาบให้สวยไปด้วยกันรับชมให้จบคลิปเลยนะครับผม การปลูกกุหลาบไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่ากุหลาบเขาต้องการอะไรแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของกุหลาบนี่คือสิ่งที่สำคัญเพื่อนๆที่ปลูกกุหลาบต้องเรียนรู้แล้วก็รู้ว่ากุหลาบเขาต้องการอะไรนะครับผมข้อแรกอยากแนะนำเรื่องการเลือกสายพันธุ์มาปลูกให้เหมาะสมกับอากาศที่บ้านเรานะครับผมแล้วก็เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่บ้านเราอยู่อยากแนะนำให้เพื่อนหากุหลาบที่ปลูกง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายมาปลูกที่บ้านเรากุหลาบต้นไหนที่เลี้ยงยากก็ไม่อยากแนะนำมาปลูกนะครับผมเพราะว่ากุหลาบต้องท่องไว้เขาเป็นพืชเมืองหนาวนะครับว่าเป็นกุหลาบที่ชอบอากาศเย็นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเลือกสายพันธุ์ที่เขาเหมาะสมกับประเทศไทยและเหมาะสมในพื้นราบนะครับมาปลูกนะครับผมไม่งั้นเพื่อนจะไม่เห็นดอกเขาแล้วก็จะท้อในการที่ปลูกกุหลาบสายพันธุ์เป็นสิ่งที่แรกๆที่สำคัญสำหรับคนที่เริ่มต้นปลูกกุหลาบเลยนะครับ
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if
ข้อที่ 2 อยากแนะนำเรื่องการเลือกวัสดุปลูกนะครับผมให้เหมาะสมวัสดุปลูกหรือว่าดินถือเป็นหัวใจสำคัญของการปลูกกุหลาบดังนั้นจึงควรเลือกสรรให้เหมาะสมวัสดุปลูกที่ดีต้องส่งเสริมให้ระบบรากเดินได้ดีมีความโปร่งแล้วก็ให้น้ำให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผมมีความชื้นที่เหมาะสมมีอาหารและอินทรีย์วัตถุและค่า pH ที่เหมาะสมช่วยให้ต้นกุหลาบมีความแข็งแรงนะครับผมและออกดอกได้อย่างสวยงามเจริญเติบโตได้ดีด้วยมีภูมิต้านทานโรคได้อย่างดีเลยนะวัสดุปลูกหรือดินเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องรู้จักการเลือกสรรวัสดุปลูกที่เขาระบายน้ำได้ดีเลยอันนี้ต้องคำนึงถึงว่ากุหลาบการปลูกกุหลาบต้องให้เขาระบายน้ำได้ดีนะแล้วก็มีดินที่ไม่แฉะแล้วก็ไม่แข็งนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถ้ากุหลาบอุ้มน้ำมากเกินไปแล้วก็แฉะนะครับแล้วดินระบายน้ำไม่ดีดินระบายน้ำไม่ดีกุหลาบอาจจะตายได้เพื่อนต้องคำนึงถึงการเลือกวัสดุปลูกแล้วก็เลือกดินให้เหมาะสมกับการที่เราจะปลูกกุหลาบนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนกระถางหรือว่าให้เปลี่ยนดินในกระถางทุกๆ1ปีประมาณ1ครั้งก็เป็นการดีนะครับผมหรือว่าใครอยากเปลี่ยนปีหนึ่ง2ครั้งก็สามารถทำได้นะครับผมการเลือกวัสดุปลูกเป็นหัวใจที่คนที่ปลูกกุหลาบครับต้องคำนึงถึงให้มากเลยนะครับ
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
ข้อ 3 อยากแนะนำเรื่องการหมั่นฉีดน้ำล้างใบทั้งบนใบและใต้ใบนะครับผมหากเพื่อนๆไม่ได้ปลูกกุหลาบในโรงเรือนหรือว่าปลูกกุหลาบในระบบปิดจำเป็นต้องฉีดน้ำล้างใบครับเพราะว่าพวกเพลี้ยไฟไรแดงจะวางไข่ในใต้ใบหรือตรงต้นกุหลาบนะครับผมทำให้เกิดตัวอ่อนแล้วก็เจริญเติบโตได้เต็มวัยระบาดรบกวนอยู่ในสวนได้นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ตัดวงจรของศัตรูพืชดังนั้นเพื่อนต้องป้องกันด้วยการฉีดน้ำล้างใบทุกเช้าเลยหรือว่าใต้ใบทุกเช้าเลยนะครับผมแล้วก็การฉีดน้ำล้างใบ ก็มีข้อดีด้วยนะครับผมคือทำให้เชื้อราที่ค้างอยู่ตอนกลางคืนหรือว่าเชื้อราน้ำค้างหรือเชื้อราต่างๆ สามารถที่จะหลุดลงไปได้แล้วก็หายได้นะครับผมการฉีดน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อนๆมือใหม่หรือเพื่อนรักกุหลาบต้องคำนึงถึงว่าเราต้องล้างใบกุหลาบทุกเช้ากุหลาบถึงจะสวยนะครับผม
When we play our roles and ignore the problems.
ข้อ 4 อยากแนะนำเรื่องการให้น้ำของกุหลาบนะครับผมการให้น้ำของกุหลาบสำคัญมากเลยกุหลาบเป็นพืชที่ชอบน้ำมากเลยนะครับผมเขานะครับไม่ชอบน้ำที่มีความแฉะแล้วก็ความชื้นมากเพราะฉะนั้นกุหลาบชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังแล้วก็น้ำแฉะนะครับการให้น้ำนะถ้าหน้าร้อนนะครับให้ได้ถึงวันละ3ครั้งเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าหน้าฝนก็ให้วันละ1ครั้งแล้วก็ช่วงหน้าหนาวก็ดูว่าเขามีความแห้งหรือว่ามีความชื้นมากน้อยเท่าไหร่ก็ดูว่าจะให้น้ำ1หรือว่า2ครั้งก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ดูที่กระถางนะครับผมว่ามีความชุ่มชื้นมากหรือน้อยนะครับผมอยากฝากไว้ถ้าเกิดหน้าฝนฝนตกมากจนเกินไปไม่ต้องให้น้ำเขาอาจจะทำให้รากเน่าแล้วก็เป็นเชื้อราได้อันนี้ต้องคำนึงถึงช่วงหน้าฝนให้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม
I wish I knew how much I miss not knowing.
ข้อ 5 อยากแนะนำการตัดแต่งทุกครั้งหลังจากที่ดอกโรยแล้วนะครับผมเพื่อต้องตัดแต่งทุกครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่กุหลาบควรได้รับการตัดแต่งแล้วก็เด็ดยอดนะครับเพื่อให้เกิดการแตกกิ่งใหม่จึงทำให้เขาได้มีพุ่มที่สวยลดความสูงต้นไม้ได้นะครับผมเพื่อรักษาพุ่มเขาให้สวยงามยังช่วยให้แดดเขาส่องได้ถึงตรงที่หัวกะโหลกได้ด้วยทำให้นะครับกิ่งกระโดงสามารถที่จะแตกขึ้นมาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรู้จักการตัดแต่งกุหลาบนะครับผมถ้าเกิดเห็นกุหลาบที่ใกล้จะโรยแล้วหรือว่าเขาให้ดอกเราอย่างเต็มที่แล้วครับผมเพื่อนก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งเขาเพื่อให้ตาใหม่เขาเกิดขึ้นมาได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่าทิ้งดอกกุหลาบไว้แห้งคาต้นนะครับผมเพราะจะทำให้เขาเปลืองพลังงานในครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆต้องรู้จักการตัดแต่งครับจะทำให้กุหลาบแตกตาแตกยอดขึ้นมาใหม่ได้ในรอบถัดไปนะครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello.
ข้อที่ 6 การใส่ปุ๋ยให้พอดีโดยรวมแล้วกุหลาบเป็นพืชที่กินปุ๋ยทีละน้อยนะครับผมไม่ได้กินทีเดียวหมดเพราะว่านะครับเพื่อนต้องใส่ปุ๋ยทีละน้อยใส่อย่างมากก็แค่1ช้อนชาต่อ1กระถางแล้วก็ใส่อย่างสม่ำเสมอแต่ว่าใส่ให้น้อยเพื่อนต้องคำนึงถึงข้อนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กุหลาบถ้าเราใส่มูลสัตว์อะไรแบบนี้ให้หมักไว้ก่อนอย่าใส่มูลสัตว์ที่หรือว่าปุ๋ยคอกที่เป็นมูลสัตว์ที่เป็นแบบสดทำให้ต้นกุหลาบตายได้นะครับผมแล้วก็เราต้องหมั่นใส่ปุ๋ยทุกๆ1อาทิตย์แล้วก็ ทุกๆที่เรากำหนดไว้ว่าเราต้องมีตารางในการใส่ปุ๋ยวันไหนอะไรแบบไหนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ากุหลาบต้องการปุ๋ยแต่ว่าเขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยที่มากจนเกินไปก็น้ำหมักนะครับก็เหมาะกับการที่กุหลาบชอบน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลาน้ำหมักอะไรก็แล้วแต่สามารถที่เอามาใส่กุหลาบได้เพื่อให้กุหลาบครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมอันนี้อยากแนะนำน้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับกุหลาบนะครับผมแต่ว่านะครับใส่ทีละน้อยๆนะครับผม
How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
ข้อที่7นะครับผมที่อยากแนะนำคือกุหลาบเป็นพืชที่ชอบแสงสว่างคำว่าแสงสว่างในที่นี้นะครับผมไม่ได้หมายความว่าความร้อนจากแสงแดดเพราะฉะนั้นควรให้กุหลาบที่ปลูกได้รับแสงสว่างต่อเนื่องกันอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับต่อวันแล้วก็กุหลาบจะได้มีความแข็งแรงโตไวใบเขาก็จะสวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับผมแนะนำให้กุหลาบได้รับแสงเช้าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าแสงเช้านะครับจะเป็นแสงแดดที่อ่อนแล้วก็ไม่ทำลายใบของกุหลาบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆอยากให้กุหลาบงามต้องได้รับแสงสว่างแล้วก็ท่องไว้กุหลาบชอบแดดแต่ไม่ชอบความร้อนของแสงแดดนะครับ
How much I miss not knowing that we're all screwed when we
ข้อ 8 อยากแนะนำในช่วงฤดูร้อนควรหาวัสดุมาคลุมหน้ากระถางหรือว่าคลุมที่โคนต้นกุหลาบได้ไม่ว่าจะเป็นฟางหรือว่าจะเป็นกากมะพร้าวก็ช่วยปกป้องสภาพอากาศที่ร้อนนะครับไม่ให้ดินเขาแห้งหรือว่าให้ดินเขาระเหยน้ำได้แต่ว่าพอหน้าฝนนะครับก็แนะนำให้เอาพวกกากมะพร้าวออกเพราะว่าจะเป็นเชื้อราได้นะครับผมแต่การที่เราคลุมวัสดุปลูกครับไม่ว่าจะเป็นฟางว่าจะเป็นกากมะพร้าวก็จะช่วยให้ต้นกุหลาบของเราผ่านหน้าร้อนไปได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ดินเขาไม่แห้งหน้าดินเขายังชุ่มชื้นอยู่นะครับ
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
ข้อ 9 ไม่พรวนดินในกระถางกุหลาบเลยห้ามพรวนดินในกระถางกุหลาบเป็นเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะจะทำให้รากเขาขาดได้นะครับผมถ้ารากเขาขาดต้นกุหลาบก็ต้องมาซ่อมรากเขาทำให้ต้นกุหลาบเจริญเติบโตได้ช้านะเพราะฉะนั้นนะครับการพรวนดินให้กุหลาบไม่เหมาะสมนะครับไม่แนะนำให้พรวนดินให้ต้นกุหลาบนะครับเพราะว่ากุหลาบเขามีรากฝอยนะกระจายไปที่ตรงโคนต้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าพรวนดินให้กุหลาบนะครับผมทำให้รากเขาขาดได้อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำอยากให้เพื่อนๆมือใหม่ไม่พรวนดินให้กับกุหลาบนะครับ
Way more patient, stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance?
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
ข้อ 10 อยากแนะนำกุหลาบเขามีโรคของเขาแล้วก็มีศัตรูพืชที่เขารุมเร้าได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นกุหลาบจะมีโรคแล้วก็มีศัตรูพืชที่คอยมาทำลายเพื่อนๆต้องรู้จักการดูแลรักษากุหลาบไม่ว่าเขาจะเป็นโรคเชื้อราหรือว่าโรคไดแบ็กหรือว่าโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับโรคกุหลาบเพื่อนๆต้องรู้จักการรักษาแล้วก็การควบคุมการป้องกันนะครับผมแล้วก็กุหลาบท่องไว้เลยนะครับผมกุหลาบมีศัตรูพืชเช่นเพลี้ยไฟไรแดงเป็นหลักเลยนะครับผมเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยครับก็จะมาทุกๆครั้งเพื่อนๆต้องกำจัดและควบคุมให้ได้นะครับผมเพลี้ยไฟแดงอยากบอกว่าเขามาทุกเวลาแล้วก็ทุกช่วงนะครับผมเพื่อนๆต้องคอยคุมเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาระบาดหนักให้กุหลาบของเราไม่สวยได้นะครับผมมือใหม่นะครับต้องรู้จักการป้องกันควบคุมโรคกุหลาบแล้วก็ป้องกันควบคุมศัตรูพืชของกุหลาบนะครับให้เป็นอย่างดีเพื่อกุหลาบเราจะได้มีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นดอกเขาได้อย่างสวยงามนะครับผมข้อนี้สำคัญนะครับ
That we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
ข้อที่ 11 นะครับผมการปลูกกุหลาบอาจจะมีบางทีนะครับกุหลาบเขายืนต้นตายได้นะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียใจถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราต้องมีการที่กุหลาบตายได้บ้างนะครับผมแล้วก็ถ้าเจอกุหลาบต้นที่ตายนะครับหรือว่าไม่เหมาะสมกับพื้นที่ที่ปลูกก็ไม่ต้องเสียใจก็ไปหาต้นกุหลาบมาปลูกใหม่แล้วก็ถอนออกเลยเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะกับบ้านเราเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับผมการที่กุหลาบของเราตายนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเสียใจเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าเขาตายแล้วก็หากุหลาบใหม่มาทดแทนอันนี้เป็นเรื่องของปกติของการปลูกต้องทำใจให้แข็งนะครับผมเพราะว่ากุหลาบอาจยืนต้นตายได้แล้วก็อาจเจอโรคต่างๆเจอแมลงอะไรเขารบกวนเขาอาจจะตายได้อันนี้เป็นปัจจัยที่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงเรื่องการปลูกไม่ต้องเสียใจก็หามาทดแทนได้นะครับเริ่มต้นปลูกใหม่ได้เสมอนะครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับ11 ข้อนะครับที่ผมบอกมาก็ลองดูว่ากุหลาบเขาต้องการอะไรบ้างแล้วก็เราปลูกแล้วเป็นแบบไหนแล้วเราต้องปรับปรุงแบบไหนนะครับผม 11 ข้อนี้ก็มีคำแนะนำดีๆให้เพื่อนๆได้ไปปฏิบัติกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนๆนะครับได้มาติดตามกันอีกมากมายนะครับผมยังไงก็ช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับกับช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากฝากกำลังใจดีๆให้ผมนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปนะครับผมคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าฝากช่องผมด้วยนะครับช่อง S Love Channel นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.